I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เซอร์ไพรส์จอร์แดนเฮนเดอร์สันมีสิทธิ์ลงเอยกับบาเยิร์นมิวนิก จอร์แดนเฮนเดอร์สันกับอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลอาจถูกหวยได้เข้ารังยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกในอีกไม่ช้าเมื่อเอเย่นต์ของเขาได้เสนอชื่อเฮนโด ให้กับทีมแชมป์ลีกเมืองเบียร์สิบเอ็ดปีซ้อนหลังได้รับพิจารณาไปแล้วด้วยทำไปทำมานะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลอาจถูกหวยได้เข้ารังยักษ์ใหญ่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างบาเยิร์นมิวนิกในอีกไม่ช้าเมื่อมีรายงานมาว่าเอเย่นต์ของเขาได้เสนอชื่อเฮนโดให้กับทีมแชมป์ลีกเมืองเบียร์สิบเอ็ดปีซ้อนรับไปพิจารณาและแจ้งว่านักเตะพร้อมที่จะย้ายออกจากอัลอิตติฟักต้นสังกัดในโปรลีกซาอุในทันทีในตลาดเดือนนี้ เฮนเดอร์สันเป็นอีกซูเปอร์สตาร์จากฝั่งยุโรปนะครับที่ตกเป็นข่าวพร้อมอำลาโปรลีกซาอุในทันทีในเดือนนี้และแม้จะย้ายมาเล่นในตะวันออกกลางเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเท่านั้น แม้ว่าจะอยู่ในการดูแลของเพื่อนสนิทอย่างสตีเวน เจอราร์ดที่นั่งเก้าอี้กุนซืออัลอิตติฟักแต่ก็ยังมีรายงานถูกปูดขึ้นมาว่าเฮนโดไม่มีความสุขกับชีวิตในซาอุจนกระทั่งต้องการย้ายออกจากทีมเร็วๆนี้ อย่างล่าสุดนะครับท็อปสปอร์ตสถานีวิทยุของอังกฤษก็ระบุว่าเอเย่นต์ของดาวเตะทีมชาติอังกฤษในวัยสามสิบสามปีซึ่งได้ยื่นให้กับสโมสรต่างๆในยุโรปรับไปพิจารณาเพื่อโอกาสในการเซ็นสัญญากับเฮนโดภายในเดือนนี้ หนึ่งในทีมที่ได้รับการติดต่อมาก็คือบาเยิร์นมิวนิกของโทมัส ตูเคิลที่กำลังต้องการมิดฟิลด์ตัวรับภายหลังพลาดเป้าหมายอย่างโซอัลเปาลิญญากองกลางจากสโมสรฟูลแลมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากราคาค่าตัวที่แพงจนเกินไปในส่วนของแฮนเดอร์สันพร้อมที่จะย้ายซบตักบาเยิร์นมิวนิกแบบไม่ต้องเสียเวลาคิด หากพิจารณาอะไรมากมายเพื่อไปเล่นร่วมกับแฮร์รี่เคนดาวยิงเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษที่อาลีอันส์อารีนาและล่าสุดก็เป็นทางด้านของเอริกไดเออร์เพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษอีกคนย้ายไปสู่บาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้วอีกด้วย ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลตำนานหอกแมนยูเผยอยากเห็นทีมไหนคว้าแชมป์ลีกทีมไหนแชมป์ลีกดิมิตาเบอร์บาตอฟนะครับอดีตดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจเกี่ยวกับสโมสรที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีในโอกาสนี้โดยระบุอยากเห็นเรื่องสุดประหลาดใจเหมือนที่เลสเตอร์ซิตี้เคยทำได้เมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ดิมิตาเบอร์บาตอฟตำนานของหน้าทีมชาติบัลแกเรียเผยตนอยากเห็นแอสตันวิลล่าสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยการผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ทีมของกุนซืออูไนเอเมรี่ทำงานได้อย่างยอดเด่นชนิดที่คอลูกหนังทั่วโลกแทบไม่อยากจะเชื่อเมื่อพวกเขาสร้างมาตรฐานก้าวขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์เต็มตัวโดยปัจจุบันรั้งอันดับที่สองมี สี่สิบสอง คะแนนจากการเล่น ยี่สิบ เกมตามหลังหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงเพียงแค่สามแต้ม นอกจากนี้ทัพสิงห์ผงาดยังทะลุเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกและผ่านเข้าไปลุยรอบสี่เกมเอฟคัพโดยทางด้านของเบอร์เบอร์ท็อปซึ่งเคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีสองสมัยกับแมนยูเชื่อว่าวิลล่ามีดีพอที่จะก้าวไปสู่ทางเมื่อจบฤดูกาลนี้ได้ ผมชอบเรื่องราวของพวกทีมนอกสายตาเสมอผมมีความสุขมากๆตอนที่เห็นเลสเตอร์คว้าแชมป์ลีกอาร์เซนอลลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมใหญ่ที่มักจะวนเวียนอยู่บนหัวตารางนั่นเป็นเรื่องปกติแต่ผมดีใจที่ได้เห็นแอสตันวิลล่ามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมผมว่าว่าพวกเขาจะมีพลังและความคงเส้นคงวารวมทั้งมีสมาธิที่จะทำให้ผลงานแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเกมสุดท้ายของฤดูกาลบางทีพวกเขาอาจจะสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนสำหรับอันดับของพวกเขาในตอนที่จบลีกลงแล้วก็ได้เบอร์บาตอฟระบุทิ้งท้าย เรนแนบให้สามผ่านแบสลีย์ขัดตาทับแบ็คขวาหงแดง เจมี่กาลเกอร์ เจมี่เรนแนบนะครับนักวิเคราะห์จากสกายสปอร์ตชื่นชมการก้าวขึ้นมาของแบ็คขวาดาวรุ่งคอนเนอร์แบสลีย์ค่ายของลิเวอร์พูลในเกมคาราคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ชนะฟูลแลมไป สองหนึ่ง ถือว่าสอบผ่านก็คงช่วยผ่อนแรงให้เทนต์อเล็กซานเดอร์โนมากโขจากนี้ต่อไปแบสลีย์เล่นเล่นตัวจริงแทนเทรนต์ซึ่งเจ็บเข่าพัก สองถึงสาม สัปดาห์และปรากฏว่าผลงานเด่นจนคว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อวันนี้จากการโหวตของแฟนบอลหงส์แดงมองจากสายตาอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลอย่างเจมี่เลนแนบก็ปลื้มแทนอดีตต้นสังกัดเก่าที่สามารถผลักดันอีกผลผลิตจากอะคาเดมี่ขึ้นมาได้พวกเขาเพิ่งขุดพบค้นเจอสิ่งหนึ่งเมื่อสองสัปดาห์ก่อนสิ่งนั้นก็คือคอนเนอร์บาสลีย์หนึ่งในสมาชิกลิเวอร์พูลยุคสไปซ์บอยเก่าเรื่องที่พวกเขาต้องทำก็คือมองหาแบ็คขวาสักคนเพื่อเอาให้แน่ใจว่าสามารถดันเทนต์ขึ้นไปยืนเป็นกองกลางอย่างจริงจังส่วนตัวรู้สึกแบบนั้นมาเป็นปีๆว่าเมื่อไหร่น้องมันจะได้ปล่อยของสักทีจะออกมาทรงไหนเพราะเด็กคนนี้พลังงานเหลือเฟือจนยี่สิบนาทีแรกผลงานอาจไม่ดีนักเป็นบ่อน้ำมันให้เจาะบ้างแต่ครึ่งหลังเขาน่าทึ่งสุดๆแต่ว่าหงแดงลิเวอร์พูลมีของดีมากๆอยู่ในมือเด็กคนนี้คือรายที่สอดแทรกขึ้นมาช่วยเหลือรุ่นพี่ทุกๆคนเป็นทางเลือกที่พิเศษมากหากผู้จัดการทีมต้องการให้เทนก้าวสู่ตำแหน่งกองกลางอย่างเต็มตัวคอนเนอร์บาสลีย์เลือกจังหวะเติมเกมดีมากเลี้ยงบอลดีออกบอลฉลาดและมั่นใจผลงานดาวเตะในวัย ยี่สิบ ปีเมื่อวันนี้ประทับมากที่สุดภายในสนาม หก ครั้งชนะดวลมากที่สุดภายในทีม เก้า ครั้งเรียกฟาวล์มากที่สุด สอง ครั้งและนำบอลกลับมาครอบครองได้มากที่สุดภายในทีมถึง หก ครั้งนะครับกับรางวัล Man of the Match สองแอสซิสต์เจอกันกับชมนูนเยสลงมาเปลี่ยนเกมจนชนะฟุลแลมกุนซือของหงแดงนะครับชมหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยที่ลงมาเป็นเกมและมีส่วนช่วยให้ทีมแซงชนะเจ้าสัวน้อย เจอเกนคล็อปนะครับเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลออกโรงชมดาร์วินนูนเยสว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมชนะฟุลแลมในรอบรองชนะเลิศคาราครับเล็กแรกหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยนะครับถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในนาทีที่ ห้าสิบห้า และกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำสองแอสซิสต์ช่วยหงแดงแซงชนะเจ้าสัวน้อย สองหนึ่ง ซึ่งกุนซือชาวเยอรมันก็ประทับใจกับฟอร์มการเล่นของนูนเยสมาก โอ้ว้าวดาร์วินนูนเยสยอดเยี่ยมมากๆผมต้องพูดแบบนี้เลยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมชอบมากในการเล่นของเขาในวันนี้เจเก้นคล็อปกล่าวปีแรกคือปีของการปรับตัวเขาทำประตูได้และตอนนี้เขาก็มีส่วนร่วมกับทุกอย่างผมไม่รู้จะอธิบายยังไงกับสถานการณ์ของเขาอย่างไรผมมีความสุขมากกับการตอบสนองของเขาและวิธีที่เขารับมือ ขนมกรบกัตโปต่อยอดหนึ่งสถิติสุดโหดหลังซัดให้กับลิเวอร์พูลกำราบฟุลแลมในศึกคาราบาวครับ ขนมกรุบดีๆนี่เองโคดี้กัปโปดาวยิงทีมชาติฮอลแลนด์ต่อยอดหนึ่งสถิติสุดโหดหลังซัดชัยให้ลิเวอร์พูลกำราบฟุลแลมในศึกคาราบาวครับในนัดรอบรอง ต้องบอกว่าเหมือนขนมกรุบดีๆนี่เองนะครับสำหรับโคดี้กัปโปกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ต่อยอดหนึ่งสถิติสุดโหดหลังชัดชัยให้กับหงส์แดงทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษเฉือนชนะเจ้าสัวน้อยฟุลแลม สองหนึ่ง ในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกในค่ำคืนที่ผ่านมาย้อนกลับไปเกมดังกล่าวเจ้าสัวน้อยฟุลแลมทำช็อกแฟนบอลเจ้าถิ่นเมื่อออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากวิลเลียนในนาทีที่ สิบเก้า อย่างไรก็ตามหงแดงลิเวอร์พูลได้สองประตูจากเคอร์ติสโจนในนาทีที่ หกสิบแปด และโคดี้เกโปในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ทำให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปกุมความได้เปรียบก่อนออกไปเยือนบ้างในเกมนัดที่สองทั้งนี้นั้นจากประตูดังกล่าวโคดี้เกโปทำให้ตัวเขายิงได้สี่ลูกหลังสุดนี้ในศึกคาราบาวคัพอังกฤษโดยสี่เกมดังกล่าวที่ว่านี้ก็คือเกมพบกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เดอะชอรี่ปอนมัดคุณคอนเวนแฮมยูไนเต็ดและล่าสุดเป็นกับเจ้าสัวน้อยฟุลแลมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ยิงทุกนัดนะฮะ ลิเวอร์พูลยิ้มรอรับทรัพย์นิวคาสเซิลยื่นทาบโซลันกี้แล้วนะครับตัวลิเวอร์พูลของพวกเรายิ้มรอฟันเปอร์เซ็นต์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับขยับตัวในตลาดการซื้อขายนักเตะด้วยการยื่นข้อเสนอแรกเข้ามาท้าบทามโดมินิกโซลันกี้ดาวยิงของปอนมัดงานนี้ลิเวอร์พูลยิ้มแก้มปริเลยนะฮะหลังจากเชียร์ให้มีการย้ายทีมเกิดขึ้นเพื่อรอรับส่วนแบ่งค่าตัวก้อนโต สื่อของอังกฤษกระพือข่าวนะครับว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดขยับตัวในตลาดนักเตะบ้างแล้วด้วยการยื่นข้อเสนอแรกเข้ามาท้าบทามโดมินิกโซลันกี้ดาวยิงปอนมัดซึ่งงานนี้ลิเวอร์พูลยิ้มแฉ่งเชียร์ให้มีการย้ายทีมเกิดขึ้นเพื่อรับเน้นๆในส่วนแบ่งค่าตัวซึ่งว่ากันว่าสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวโซลันกี้ระเบิดฟอร์มสุดยอดที่สุดในชีวิตการแข่งในช่วงครึ่งซีซั่นแรกที่ผ่านมาซึ่งเขากดไปถึง สิบสอง ลูกในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นอันดับที่สองในชั้นดาวซัลโว ตามหลังเพียงแค่เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์กับโมฮาเหม็ดซาลาห์สองลูกเท่านั้น ผลงานดีของกองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษ ติดมาหนึ่งนัด เข้าตาหลายๆคนนะครับทีมที่ต้องการกองหน้าตัวเป้ารายใหม่โดยล่าสุดเดอะเทเลกราฟระบุว่าเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอแรกให้กับบอร์นมัธรับพิจารณาแล้วโดยจำนวนเงินไม่เป็นที่เปิดเผยอย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลไม่อาจจะได้ตัวโซลันกี้ไปอย่างง่ายๆแน่นอกจากบอร์นมัธต้องการเรียกเงินสูงสุดเท่าที่จะเรียกได้พวกเขายังทำใจลำบากที่จะปล่อยตัวนักเตะไปในเดือนนี้อีกด้วยจากการที่เสียสังสองกองหน้าของทีมอย่างดันโกอองตาโร่กับอองตวงเซเมโยไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ต่อกรณีดังกล่าวลิเวอร์พูลต้นสังกัดเก่าของโซลันกี้น่าจะต้องการเห็นนักเตะย้ายออกจากไวทาลิตี้สเตเดียมมากกว่าที่จะอยู่ต่อเมื่อมีการเปิดเผยว่าณตอนนี้ที่ข้อตกลงขายกองหน้าในวัย ยี่สิบหก ปีให้กับบอร์นมัธด้วยค่าตัว สิบเก้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า พวกเขาได้ทำออปชั่นรับเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งค่าตัวในการย้ายทีมครั้งถัดไปของนักเตะเอาไว้ด้วยโดยลิเวอร์พูลเอโก้ระบุว่าไม่ว่าบอร์นมัธจะปล่อยขายโซลันกี้ออกไปด้วยค่าตัวเท่าไหร่ก็ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับทีมหงส์แดงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแม้จะยังไม่ชัดเจนเรื่องค่าตัวในการย้ายจริงๆแต่คาดการณ์ว่าถ้าโซลันกี้ย้ายด้วยราคาราว สี่สิบ ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลก็จะรับเข้ากระเป๋าเนาะๆถึง แปด ล้านปอนด์เลยทีเดียว อนาคตของทีมเจครับปลื้มฟอร์มเจ้าหนูบาสลีย์ นายใหญ่ของหงส์แดงชื่นชมฟอร์มเจ้าหนูของแบ็คขวาเบอร์ แปดสิบสี่ ที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมคาราบคัพเจอร์เก้นคล็อปเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลเอ่ยปากชื่นชมฟอร์มของเจ้าหนูคอนเนอร์บลัสลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมดาวเตะในวัย ยี่สิบ ปีนะครับถูกส่งลงสนามเป็นนัดที่สองติดต่อกันหลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมพบกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในศึก เอฟ เอ คัพซึ่งการลงสนามในวันนั้นบลัสลีย์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวพร้อมจัดการกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ปิดตัวเก่งของอาร์เซนอลชนิดที่ว่าเล่นไม่ออกบวกกับอาการบาดเจ็บของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทำให้เจ้าหนูรายนี้ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศที่พบกับฟูลแลมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา และจากการที่แบ็คขวาดาวรุ่งรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้และทำหน้าที่นี้ได้อย่างโดดเด่นในเกมรุกและเกมรับทำให้เจอร์เก้นคล็อปเอ่ยปากชื่นชมในความสามารถ ว้าวแบสลีย์เขาคงจะนอนหลับฝันดีไปในห้องแต่งตัวแล้วล่ะเจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับสกายสปอร์ตเขามหัศจรรย์เขาเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมสิ่งที่เขาแสดงออกเขาวิเศษมากมีการแสดงออกที่ยอดเยี่ยมมีพรสวรรค์มีศักยภาพระดับสูงเขาอยู่ในที่ที่ถูกต้องทุกคนรักเขาและต้องการให้เขาประสบความสำเร็จเราต้องมารอดูกันในการแข่งขันนัดถัดไปที่ทัพหงส์แดงจะไปเยือนบอร์นมัธในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะไว้ใจส่งแบรดลีย์ลงสนามเป็นตัวจริงต่อไปหรือไม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสอง มกราคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ